เสียงคำรามของพญาเสือสมิง ดังสะท้อนก้องไปทั่วโถงหิน คลื่นพลังสีดำหมุนวนโอบล้อมเหมือนพายุร้าย มนตรีที่กุมแกนเนตรครามเริ่มกรีดร้อง เสียงของเขาเต็มไปด้วยทั้งความเจ็บปวดและความบ้าคลั่ง แสงฟ้าสีเข้มทะลักจากดวงตา ร่างสั่นสะท้านราวกับจะระเบิดในทุกวินาที มันของข้า เสียงของเขาขาดห้วง เลือดทะลักจากปาก แต่ฝ่ามือยังไม่ยอมปล่อย พญาเสือสมิงหันกลับมามองกวินอีกครั้ง ดวงตาแดงฉานส่องประกายราวกับเปลวเพลิงแห่งนรก มนุษย์ หากเจ้าต้องการผนึก ข้อแลกเปลี่ยนมีเพียงหนึ่งเดียว เลือดของผู้กล้า กวินยกมีดโบราณขึ้น แสงเงินสว่างวาบ จนนิสาต้องยกแขนบังตา เขาสูดลมหายใจลึก